สวัสดีครับ นี่คือรายการต้องซ่ารีวิว รีวิวอะไรก็ได้ ไม่ daily แล้วนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยครับ พอดีว่าเมื่อวันที่ หก ตุลานะครับ ผมได้คิวไปฉีดเข็มสาม boost เป็น เอ แซด นะครับ แอสตราเซเนกา ฉีดเข้าไปโดนตุยเลยครับ เต็มๆวันหนึ่งเมื่อวานนี้ แล้ววันนี้ก็ยังตึงๆอยู่ครับ แต่ว่าวันนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วก็มีภารกิจที่จะต้องออกไปนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่จะต้องไปรับเครื่อง iPhone สิบสาม นะครับ iPhone สิบสาม Pro Max อันนี้คือ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ สี Sierra Blue สองร้อยห้าสิบหก กิก ก็จองไว้ครับ แล้วก็เลยต้องไปรับ ก่อนจะไปรับเนี่ย เมื่อวานเขาก็มีโทรมาเตือนนะครับ ซึ่งคราวที่แล้วไม่มีนะ ผมเลือกที่เดิม ผมเลือกที่ The Mall งามวงศ์วานที่เดิม เอ เอส The Mall งามวงศ์วานใกล้บ้านนะครับ ปีที่แล้ว iPhone สิบสอง ผมก็เลือกที่นี่ ปีที่แล้ววุ่นวายมากครับ แต่ปีนี้คือชิลมากครับ ผมออกไปรับตอนเที่ยง เดินไปหน้าร้านแล้วก็บอกเลยว่าอะไรยังไงจะเลือกตัวไหนแบบไหนซื้อของแถมไหมอะไรเงี้ยครับ ต้องซ่ารีวิวเลยต้องกลับมาทำรีวิวนิดหนึ่งครับ เป็นคลิปนะครับ แกะกล่อง เรียกว่าแกะกล่องดีกว่า ซึ่ง iPhone เนี่ย ตอนนี้ก็จะเป็นกล่องแบบนี้แหละ อันนี้คือสีฟ้านะ ย้ำอีกทีหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาจะไม่มีพลาสติกที่เป็นพลาสติกหดแล้วนะครับ พลาสติกบางที่จะต้องมาดึงออก ตรงข้างบนเนี่ยครับเขาจะมีแถบสองแถบให้ดึง ดึงเสร็จแล้วถึงจะเปิดกล่องได้ ซึ่งอันนี้ผมต้องเปิดเช็ค เพราะว่าถ้าซื้อกับทาง เอ เอส เนี่ยเขาต้องเช็คเครื่องก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อกับทาง Apple Store เนี่ยสามารถซื้อมาแล้ว สิบสี่ วันคืนได้ ในกล่องเนี่ยเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรนอกจากสาย แล้วก็เครื่องมาอย่างนี้เลย ผมให้ดูสีก่อน อันนี้สีครับ สีของ Sierra Blue นะครับ สีใหม่ ด้านที่เป็นเงาเงาเนี่ย ก็จะเป็น ก็จะเป็นสีออกฟ้าๆเหมือนกันนะครับ สแตนเลสสีออกฟ้าๆเหมือนกัน ดูแล้วเนี่ยไม่ได้ต่าง ไม่ได้ต่างจากตอน iPhone สิบสอง สักเท่าไหร่นะครับ สีทองอันนี้คือ iPhone สิบสอง นะครับ สิบสอง Pro Max อันนี้คือ iPhone สิบสาม จะเห็นว่ากล้องก็ใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ตัวกระจกตัวอะไรเงี้ยเหมือนกันนะครับ ตัวด้านหลังที่เป็นด้านๆนะครับ และนี่คือในเรื่องของกล้องนะครับ กล้องเนี่ยก็จะมีอะไรเยอะแยะวุ่นวาย อย่างที่เราได้ดูไปตามสเปคหรือวิดีโอรีวิวหลายๆอันแล้วนะครับ แล้วกล้องผมพบว่ากล้องเนี่ยหนาขึ้นกว่าเดิม ตัวกล้องเนี่ยครับ จะหนาขึ้น ของ iPhone สิบสอง ตอนนั้นถือว่าหนาเหมือนกัน แต่ก็บางไปเลยครับ ถ้าเทียบกับน้องใหม่แล้วเนี่ย แต่ขนาดเนี่ยครับ ไม่ต่างกันเลยครับ ส่วนด้านบนเรื่องของ notch ให้ดู notch ที่ iPhone สิบสาม เนี่ย สิบสาม Pro Max เนี่ย notch จะแคบกว่า ส่วน iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ จะกว้างกว่า แต่ notch เนี่ยเหมือนมีขนาดที่เหมือนอันเนี้ยมันหนากว่าติ่งอ่ะมันหนากว่านะครับ ต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่า iPhone เลขคี่อะครับ มันจะเป็น iPhone ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาก็คือ สิบสาม เนี่ยก็จะพัฒนาจาก สิบสอง ก็จะเห็นว่าเหมือนเป็น minor change แต่ก็จะมีความสมบูรณ์มากกว่าเหมือนรุ่น S สมัยก่อน แต่ถ้าจะเอาเปลี่ยนโฉมเลยคือต้องเป็น iPhone เลขคู่ ก็ต้องรอดูว่า iPhone สิบสี่ เนี่ยหน้าตาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง notch จะยังอยู่ไหมหรือว่าหายไปเลยหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าก็อย่าเพิ่งไปอะไรมากนะ เพราะนี่ สิบสาม เพิ่งจะวางขาย ผมดูแล้วก็แล้วก็มีขนาดหนากว่าเล็กน้อยครับ หนากว่าเล็กน้อย จุดที่น่าสนใจของ iPhone สิบสอง ก็คือเรื่องของด้านหน้าเนี่ย สังเกตดูดีๆเนี่ยลำโพงนะครับ เห็นไหมลำโพงจะอยู่ข้างบนสุดเลยเป็นเส้นแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ notch ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีแค่เรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆ เรื่องของกล้องหน้านะครับ ไม่เหมือนกับของ สิบสอง จะเห็นว่าลำโพงตัวลำโพงบนเนี่ยคืออยู่ตรงกลางเลย แต่ของ สิบสาม เนี่ยจะเป็นเส้นๆอยู่ข้างบนเลย อันนี้คือจุดแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ พอมาเทียบอย่างเงี้ย กล้องมันใหญ่กว่าเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้คือเล็กไปเลยอ่ะ ถ้าเทียบกับ สิบเอ็ด นี่ตัวนี้คือยิ่งยิ่งยิ่งใหญ่เข้าไปอีกนะครับ แต่ว่าเขาก็พัฒนาเรื่องกล้องไปเยอะอยู่ครับ ใครอยากเห็นตัวอย่างภาพกล้องอะไรอย่างเงี้ยก็ลองหารีวิวเชิงลึกครับของฝรั่งเขาดูนะครับสำหรับของบ้านเราเนี่ยเมืองไทยเนี่ยตอนนี้ก็มีขายเยอะนะครับ แต่ว่าคนน้อยนะ วันนี้ที่ผมไปมาเนี่ยคนน้อย ตอนนี้ก็ยังต้องรักษาสุขภาพกันต่อไปนะครับ ของผมถึงแม้ว่าจะบูสต์เข็มสามแล้วตอนนี้ก็ยังนัวอยู่นะครับ ไม่ตุยมากแต่ก็นัวนัวใช้ได้นะครับ มึนๆหน่อย ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ พบกันใหม่กับต้องซ่ารีวิว รีวิวอะไรก็ได้ ไม่เดลี่ สวัสดีครับ